เป็นระทึก
กินไป
หมักด้วยอะไรมั่งเนี่ย
นี่เมื่อกี้นี่ครับสมุนไพรทั้งนั้นเลยครับ
ชิมบ้างได้ไหมอ่ะชิมบ้างนะ
มันนัว
มันนัวเข้าใจไหมฮะว่านัวคืออะไรฮะ
มันนัว
นัวคือกลมกล่อม
เออ
นัวก็คือ very delicious นั่นเองนะอร่อยมาก ผมบ้างผมบ้าง
อ่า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 
ผมบ้าง สรุปว่าวันนี้เมนูปลากระพงรักแม่นี่ถือว่าผ่านและอร่อยมากถูกใจคุณแม่บรรเย็นรากแก่นนะครับช่วงสุดท้ายครับคุณแคนดี้ไหนๆวันนี้ก็เป็นเดือนแห่งวันแม่แล้วผมได้เตรียมเซอร์ไพรส์พิเศษมาให้คุณแคนดี้นะครับ
กลิ่นหอมมาก
มอบพวงมาลัยให้กับคุณแม่แล้วก็ รวมไปถึงพี่ขาบและผมก็มีหนึ่งพวงด้วย
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้พวกเราตั้งใจกันมากๆนะคะไม่ว่าจะไปหาวัตถุดิบต่างๆนานาแล้วก็รวมถึงปลานี่ก็จับมาเองกับมือเลยซึ่งไม่เคยทำเลยแล้วพูดตรงก็คือกลัวแต่ว่าก็ต้องทำเพราะว่าวันนี้อยากให้คุณแม่ มีสุขภาพที่ดีได้ทานอาหารที่ดี ก็คงสุขสันต์วันแม่จริงๆพวกเราก็บอกรักกันตลอดอยากให้ทุกคนบอกรักกันอย่างนี้ด้วยแต่วันนี้ก็อยากจะบอกว่ารักแม่ที่สุดเลย
นี่โอ้โห
ซาบซึ้ง
ครับเราทั้งหมดนะฮะมาเจอกันทุกอาทิตย์แน่นอนเราก็จะสับเปลี่ยนเมนูกันไปตลอดนะฮะ
สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะไปบุกตะลุยที่ไหนหาวัตถุดิบอะไรมาให้ซุปเปอร์คาร์ของเราทำอาหารหนึ่งเดียวในโลกให้เราได้ทานบ้างต้องติดตามกันนะคะทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับกับรายการ
อร่อย
อร่อยท้าชิมอาทิตย์หน้าเจอกันสวัสดีครับ
ท้า ชิ ม สวัสดีค่ะแม่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
คุณแม่
นิวต้องน่าจะขอตั้งนานอยากร้อง
ยวบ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 
ยบโย
เอ้ยงามมาเด้อแม่นเห็นนา ใช่งามเด้อแม่นบันเทิงตอกกระเทินน้องนี่แม่นอยากขอขอสอบเบิ่งโอ้ยหอม
หอมอยู่หวนหวน